การที่เราเรียนจบการศึกษา และก้าวเข้าสู่สังคมวัยทำงาน เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครับ ที่สำคัญมากๆในชีวิต บางคนเริ่มหาสมัครงาน เริ่มใช้ชีวิตของตัวเอง เริ่มมองหารูปแบบการใช้ชีวิตใหม่ๆ เริ่มวางแผนชีวิตระยะยาว แต่การเข้าสู่วัยทำงาน เป็นสิ่งที่หมายความว่า เรามีเรื่องมากมายที่ต้องรับผิดชอบ เรื่องเงินจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ แต่เราเนี่ยจะต้องเริ่มจัดการการเงินของเราก่อน วันนี้พบกับ podcast พัฒนาตัวเอง EP ที่ 29 ในหัวข้อ แจก 5 เคล็ดไม่ลับ บริหารเงินฉบับเด็กจบใหม่ กับผม Bank Kromaticz วันนี้ผมมีไอเดีย 5 ข้อมาแนะนำกันครับ ข้อแรก สร้างเป้าหมายชีวิต ก่อนที่เราจะจัดสรรเงินของเราว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเนี่ยก็คือการที่เรารู้ว่าเป้าหมายชีวิตของเรามีอะไรบ้าง อาจจะเป็นเป้าหมายในระยะสั้น หรือในช่วงเวลาที่แน่นอน เช่น ต้องสมัครสอบวัดระดับภาษา ต้องเตรียมสอบทุนการศึกษา แม้กระทั่งต้องเก็บเงินกดบัตรคอนเสิร์ตศิลปินที่เราชอบ ไปจนถึงเป้าหมายระยะยาว ยกตัวอย่างเช่น อยากเปิดร้านขายขนมเป็นของตัวเอง อยากจะซื้อบ้านสักหลัง หรืออยากจะแต่งงานสร้างครอบครัว เมื่อเรามีเป้าหมายแล้ว เราจะเห็นภาพและวางแผนจัดการการเงินของเราได้ง่ายขึ้นครับ ข้อ 2 เก็บออมเงิน ในช่วงวัยนี้ หลายคนเริ่มมีรายได้ด้วยตัวเองแล้ว แล้วก็ยังทำให้เราสามารถใช้จ่ายได้มากขึ้นเช่นเดียวกันครับ แต่ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราเพิ่งเริ่มมีรายได้เข้ามา จึงไม่แนะนำให้สร้างหนี้สินแต่เนิ่นๆ ในทางกลับกันครับ ควรศึกษาช่องทางในการเก็บออมเงิน ทั้งการเปิดบัญชีของแต่ละธนาคาร หรือแอปพลิเคชันออมเงิน ที่มีฟังก์ชัน หรืออัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างกันออกไป ที่จะทำให้เราเนี่ยออมเงินได้สนุกยิ่งขึ้นครับ ลองเปรียบเทียบเพื่อหาช่องทางการออมเงินที่ชอบ แล้วการออมเงินจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปครับ ข้อ 3 การหารายได้เสริม นอกจากช่องทางในการหารายได้หลักแล้ว ปัจจุบันเราสามารถหารายได้จากช่องทางอื่นได้ง่ายเช่นเดียวกัน อาจจะเริ่มจากงานอดิเรก หรือกิจกรรมที่เราชอบทำอยู่แล้ว เช่น รับวาดภาพ รับทำขนมขาย ถ่ายรูป แต่งนิยาย และอีกมากมาย อีกทั้งสำหรับสายรีวิว ก็ยังสามารถสร้างรายได้อีกเช่นกัน จากการบอกต่อจากของที่ซื้อมาแล้วถูกใจ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่เราชอบ พักผ่อนใจจากการทำงานประจำแล้ว ยังสามารถมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นได้มากอีกด้วย ข้อ 4 ศึกษาเรื่องภาษี แน่นอนว่าภาษีเนี่ยเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับบุคคลธรรมดาที่มีรายได้สุทธิต่อปี ตั้งแต่ 150,000 บาทขึ้นไป จะต้องเสียภาษีประจำปี ดังนั้นเราควรศึกษาเรื่องภาษีจนเข้าใจ และยังมีหลายช่องทางที่สามารถช่วยลดหย่อนภาษีได้ด้วย เช่น การลงทุนในกองทุน SSF หรือ RMF เพื่อลดหย่อนภาษี การทำประกัน การบริจาคให้กับหน่วยงานต่างๆ และก็อื่นๆยังมีอีกมากมาย ความซับซ้อนอาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าการคำนวณภาษีเป็นสิ่งที่ยากมาก แต่ในปัจจุบันนี้ เรามีเครื่องมือที่ช่วยทุ่นแรงได้มากครับ เช่น แอปพลิเคชันที่ช่วยคำนวณภาษี ชื่อว่า iTax ครับ ข้อ 5 การวางแผนการลงทุน เพราะการลงทุนเนี่ยยิ่งเริ่มก่อนยิ่งได้เปรียบครับ และการลงทุนเป็นขบวนการที่จะต้องใช้เวลาค่อนข้างมากเลย ในการศึกษาแล้วก็ลองผิดลองถูก เราจึงควรเริ่มศึกษาตั้งแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่เราเริ่มมีรายได้ก้อนแรก หรือเริ่มมีเงินเก็บก้อนแรกตามความเหมาะสม ในปัจจุบันนี้ครับ ช่องทางให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนค่อนข้างเยอะเลยแหละ ทั้งหลากหลาย แล้วก็ใช้ภาษาค่อนข้างง่าย อีกทั้งในปัจจุบันการเริ่มลงทุนทำได้ง่ายมากครับ ในปัจจุบันนี้มีเครื่องมือคอยช่วยแนะนำมากมาย ผมแนะนำว่าให้ลองมองหารูปแบบการลงทุน โดยการเปรียบเทียบความเสี่ยงและผลตอบแทนที่เหมาะกับตัวเรา แล้วเริ่มลงทุนอย่างระมัดระวังก่อนนะครับ เพื่อให้เงินงอกเงยได้ในระยะยาวครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ FINNOMENA.com สำหรับบทความดีๆ ที่ผมได้นำมาอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ